คนที่อยู่ในแวดวงการเมืองนั้นเวลาพูดถึงลุงชวน พูดถึงท่านชวน เราจะรู้สึกว่าท่านเป็นต้นแบบของความเป็นนักการเมืองน้ำดี วันนี้ผมติดตามข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ เป็นความรู้สึกที่ประทับใจนะครับ ประทับใจในวัฒนธรรม ประทับใจใน เขาเรียกว่าสิ่งที่ปฏิบัติต่อกัน ผมติดตามข่าวเรื่องการลาออกของท่านนิพิฎฐ์นะครับ ผมไม่ได้ ดีอกดีใจ หรือรู้สึกอะไร เป็นพิเศษกับการที่ท่านนิพิฎฐ์ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ แต่ที่ผมบอกว่าผมรู้สึกว่า ชื่นชมนะฮะในในธรรมเนียมปฏิบัติหรือสิ่งที่ผู้ใหญ่สองท่านทำต่อกันปฏิบัติต่อกันก็คือ กรณีที่ท่านนิพิฎฐ์นะครับไปกราบลาท่าน ท่านชวนนะครับในฐานะที่ท่านชวนเป็นเหมือนกับเป็นเสาหลักของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เป็นบุคลากรทางการเมืองที่ทุกคนให้ความเคารพ คนที่อยู่ในแวดวงการเมืองนั้นเวลาพูดถึงลุงชวน พูดถึงท่านชวน เราจะรู้สึกว่าท่านเป็นต้นแบบของความเป็นนักการเมืองน้ำดี ท่านนิพิฎฐ์เองเนี่ยผม ผมเองเนี่ยติดตามการทำงานของท่านมาตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มที่จะรับรู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองทางการเมือง ท่านอยู่กับประชาธิปัตย์มานานนะครับ พอได้ยินข่าวว่าท่านออกจากประชาธิปัตย์นะฮะก็ทำให้เราแปลกอกแปลกใจนะฮะแต่ว่าเราคงตอบไม่ได้ว่า ดีใจหรือเสียใจหรือว่าอย่างไรเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปร่วงรู้ถึงเงื่อนไข ไปร่วงรู้ถึงเหตุผล ในการที่ท่านนิพิฎฐ์เดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์ แต่สิ่งที่ผม ชื่นชมท่านนิพิฎฐ์อย่างหนึ่งคือการให้สัมภาษณ์เหล่านี้นะครับผมขอชื่นชมด้วยจิตคารวะจริงๆนะครับ ท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าการเดินไปข้างหน้ามันเหมือนการออกศึกครั้งสุดท้าย ผมก็ผมตีความว่าการที่บอกว่าออกศึกครั้งสุดท้ายของท่านนิพิฎฐ์เนี่ยน่าจะหมายถึงเนื่องจากด้วยวัยของท่านแล้วก็ ว่าเงื่อนไข ในในในหลายๆเรื่องของท่านเนี่ยแต่น่าจะรวมแล้วก็คือว่านี่จะเป็นการ ย้าย พรรคนะฮะเป็นครั้งสุดท้ายในการเดินทางในการสู้ทางการเมือง ท่านบอกว่า ไม่ว่าอะไร มันจะเกิดขึ้นอาจจะชนะหรือจะแพ้ใน การรบครั้งนี้ก็ได้ อันนี้ถือว่าเป็น ลักษณะของ leadership มีภาวะผู้นำ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเดินออกจาก ที่จุดหนึ่งที่เราเคยอยู่ และไปอยู่อีกจุดหนึ่งแล้ว เราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเราตอบไม่ได้ และสิ่งที่ท่านนิพิฎฐ์พูดเนี่ยผมว่ามันเป็น มันเป็นปรัชญาที่ทำให้ผมรู้สึกได้ว่า ใช่เลยชีวิตก็เป็นเช่นนั้น ต้องบอกกันนะครับว่าผมไม่ได้รู้จักหรือสนิทสนมอะไรกับท่านนิพิฎฐ์เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ อาจจะเจอกันอยู่ครั้งเดียวที่ผมจำถ้าจำไม่ผิดนะครับครั้งเดียวที่ผมเคยเจอท่านนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันนานยกมือไหว้สวัสดีนะครับ ไม่เคยมีโทรศัพท์ไม่เคยติดต่อไม่เคยไลน์ถึงกันไม่ได้รู้จักอะไรกันเป็นการพิเศษ แต่ถ้าท่านชวนเนี่ยยอมรับครับว่าได้พบกันหลายครั้งแล้วก็ผม ก็ที่พบนั่นคือผมอยากพบด้วยนะครับเจอก็จะเข้าไปทักทายท่านแล้ว ท่านชวนก็จะให้เกียรติเสมอนะครับแล้วก็จะทักทายให้ความกันเองเสมอ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็น เป็นบุคลากรทางการเมืองที่ผมมองว่าเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีหลายอย่างที่นักการเมืองรุ่นหลังเนี่ยนะน่าจะ นำไปเป็นแบบอย่างกับตัวเองได้ ท่านชวนสุภาพท่านนิพิฎฐ์เองก็สุภาพนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ท่านชวนเองก็บอกว่าเสียดายนะครับแต่ผมฟังจากน้ำเสียงและแววตาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นคำว่าเสียดาย ด้วยการพูดตามมารยาท นะฮะแต่ว่ามันเป็นการพูดมาจากความรู้สึกว่า ท่านเสียดาย นะครับแต่แน่ละครับเมื่อเมื่อตัดสินใจแล้วนะครับก็ต้องเคารพการตัดสินใจ ท่านนิพิฎฐ์จะไปอยู่พรรคไหนนะครับผมเองก็ไม่ไม่ไม่อาจจะทราบได้นะ แต่เราได้ทำให้เราเห็นว่า ท่านนิพิฎฐ์เองก็ประกาศชัดเจนว่า จะเดินออกไปแล้วก็ต่อสู้แล้วก็จะไม่กลับมาที่ประชาธิปัตย์ นะครับ หมายความว่าเมื่อเดินไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเดินไปต่อ ถ้าจะตายในสนามรบก็ตายทำนองนั้นแหละครับ ผมว่านี่คือคือสิ่งที่ ทั้งสองฝ่ายให้สัมภาษณ์และผมรู้สึกชื่นชมที่ตอนที่จะลากันจากกันท่านนิพิฎฐ์เองก็ให้เกียรติท่านชวนนะครับก็เข้าไปกราบลานะครับ มอบพวงมาลัยนะครับแล้วก็กราบลากันจากกันด้วยดีนะครับ การเมืองก็เป็นเช่นนี้แหละครับนะช่วงนี้พรรคประชาธิปัตย์เองก็มีข่าวที่เลือดเก่าไหลออกเยอะมากนะครับมันเป็นมาเป็นละลอกละลอกเลยนะครับตั้งแต่ นู่นเลยครับท่านพีรพันธ์ก็ออกไปนะครับ ในกลุ่มก้อนที่ออกไปอยู่กับ รัฐบาลภายใต้การนำของพปชรเนี่ยหลายท่านนะครับนะฮะจากนั้นก็ติดตามมาด้วย อีกหลายๆท่านที่เป็นคีย์แมนสำคัญของประชาธิปัตย์ ว่าจะเป็นคุณกรณ์นะครับ มาถึงคุณคุณอาจารย์มีคุณหมอวรงค์นะครับก็ออกไป ท่านนิพิฎฐ์นี่เป็น บุคลากร ล่าสุดที่อยู่ในก็เรียกว่า อยู่ในแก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 นของประชาธิปัตย์ที่เดินออก ก็ ด้วยความที่ ผมเองก็เคยทำงานการเมืองแม้จะเป็นช่วงสั้นๆแล้วก็มีประสบการณ์น้อยมากเมื่อเทียบกับ แต่ละท่านที่ผมเอ่ยชื่อมานะครับ ก็เข้าใจถึงการเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันก็คงดูกันไปครับเพราะว่าช่วงนี้การเลือกตั้งก็น่าจะใกล้เข้ามาละ ถึงยังไงก็ประมาณไกลสุดเลยนะครับผมว่าประมาณปีนิดๆนะครับคงไม่ถึงหนึ่งปีหกเดือนแล้วครับเพราะว่า เป็นไปได้ยากนะครับที่รัฐบาลจะอยู่จนครบวาระจนถึงวันครบวาระของตัวเองจริงๆเนี่ย คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็มักจะยุบสภาก่อนอยู่แล้วนะครับจะก่อนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน หรือเจ็ดเดือนแปดเดือนก็แล้วแต่เงื่อนไข นะแต่ที่แน่ๆเนี่ย มันใกล้เข้ามาเต็มทีละเราก็เลยจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้ แต่ละพรรคก็ลงพื้นที่กันมากมายนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ท่านนายกกับลุงป้อมเองนะฮะก็เดินทางไปที่อุดรธานีนะครับไปที่คำชะโนดนะฮะ อันนี้สารภาพเลยนะผมยังไม่เคยไปที่คำชะโนดเลยนะ <laughs> นะ เคยคิดจะไปดูอยู่เหมือนกันนะเคยคิดจะไปดูบรรยากาศ ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้อง อุดรธานีและก็ภาคอีสาน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับไปทีไรก็เออไม่ได้แวะไปไปนู่นไปนี่นะฮะก็มีโอกาสที่ก็จะไป แต่ก็ติดตามข่าวแล้วก็เออนะก็ก็เป็นการลงพื้นที่ แน่นอนเลยครับว่าการลงพื้นที่เนี่ยมันคงปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่ามันมีเรื่องของ การเมืองผสมผสานอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของการที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนไปหาเสียงก็เรื่องปกตินะฮะผมคิดว่า อันนั้นน่ะ มันก็เกิดขึ้นเสมอมา เพียงแต่ว่าถ้าเรามองไปตอนนี้จะเห็นว่าแทบจะทุกพรรคเลยขยับหมดเลย ยิ่งการย้ายพรรคลาออกจากพรรคยุบรวมพรรคอะไรโอ้โหอีหนุ่งตุงนางไปหมดนะครับก็คงดูกันไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ผมอึดอัด เห็นแล้วผม ยอมรับเลยว่าผมรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ นั่นก็คือถ้าใครเห็นนะครับไม่ทราบว่าแฟนคลับอาจารย์มีใครเห็นหรือเปล่า นั่นก็คือมีคลิปที่เผยแพร่ในออนไลน์ จากเหตุการณ์ที่ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมเนี่ย ก็มี การเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วทุกคนก็ยืน เคารพ แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยคิดถึงพ่อหลวงของเราคือในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วมันก็มีเด็ก สามสี่ คนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะฮะก็ยืนชูสามนิ้วอยู่ด้านหลัง นะฮะ ก็มีคลิปพยายามที่แสดงออกมา ผมว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่สะท้อนอะไรบางอย่างว่า กาลเทศะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สังคมไทยและสังคมทั่วโลก เขาถือเรื่องสำคัญนะครับ กาลเทศะมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นตัวบ่งบอกถึง ถึงความเป็นคนนะฮะที่มีมากกว่าสัตว์นะครับคือสัตว์เนี่ยมันไม่มีกาลเทศะมันอยากทำอะไรมันก็ทำสัตว์มันไม่สนใจแล้วครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะมันถ้ามันอยากทะเลาะมันอยากจะกัดมันก็กัดเห็นไหมครับเห็นหมาไหมครับเวลามันทะเลาะกันเวลามันกัดกันเนี่ยโอ้ขนาดวิ่งข้ามถนนรถจะชนตายก็ไม่สนใจครับขอให้ฉันได้กัดฉันจะกัดสักอย่างเดียว มันจะไม่สนหรอกครับไม่สนบริบทเลย และในขณะเดียวกันเนี่ยเวลามันจะผสมพันธุ์กันมาถึงเวลาผสมพันธุ์กันเนี่ยมันก็ไม่สนใจกาลเทศะครับว่าจะเป็นกลางถนนริมถนนหรือที่ไหนคนเดินผ่านไปผ่านมาไหมมันไม่สนหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ไม่โกรธแล้วเข้าใจมัน แต่ความเป็นคนเนี่ยที่มันทำให้ระดับของความเป็นคน สูงกว่าสัตว์ผมไม่ได้พูดถึงมนุษย์นะเอาแค่คนก่อนนะยังไม่ถึงระดับคำว่ามนุษย์คำว่าคนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องรู้กาลเทศะว่าตรงนั้นคืออะไร ถ้าพูดถึงมนุษย์มันมากกว่านี้นะครับเพราะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้ว การที่คนกลุ่มหนึ่งและเป็นคนกลุ่มใหญ่ด้วย เขากำลังยืนทำความเคารพ ระลึกถึง สิ่งบุคลากรหรือคิดถึงคนนะฮะที่เขาให้ความเคารพรักประดุจพ่อของเขาเนี่ย แล้วคุณไปยืนชูสามนิ้วอยู่ข้างหลังในขณะที่คนอื่นเขากำลังทำความรู้สึก ที่ดีแต่คุณไปสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเขาอย่างนี้มันขาดกาลเทศะจริงๆ เหมือนกันเอาคิดง่ายๆ ถ้าเป็นมุมกลับนะ ในงานวันเกิดของเด็กๆพวกนี้ ที่กำลังฉลองวันเกิดกันอยู่แล้วถ้ามีคนใส่ชุดดำไปยืนข้างหลังแล้วก็ทำร้องเพลงธรณีกรรแสงคุณจะรู้สึกยังไง กาลเทศะมันสำคัญ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ไม่เคารพคุณไม่อยากร้องคุณก็เดินออกไปจากกลุ่มเขาสิ จะไปอยู่ตรงนั้นทำไมตรงนั้นมันคือการหยามกันเข้าใจไหมครับ มันเป็นความจงใจ ที่จะแสดงความแตกต่างแล้วก็เหยียดหยาม มันดูออกเลยครับ มันก็เลยทำให้คน ที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกรับไม่ได้ ผมไม่เชื่อนะครับว่าเด็ก สาม สี่ ห้า คนนั้น จะไม่มีการศึกษาผมเชื่อเขามีการศึกษาผมหมายถึงการศึกษาหมายถึงคุณวุฒิ แต่สิ่งที่เขาขาดไปคือเรื่องของของความฉลาดทางอารมณ์ เราไม่ได้บังคับให้ใครมาเคารพ ในสิ่งที่เราเคารพ เราไม่ได้บังคับให้ใครมารักในสิ่งที่เรารัก คนที่เรารักเราเคารพคนอื่นอาจจะไม่รักไม่เคารพเข้าใจเราเข้าใจได้ แต่ณสถานการณ์ตรงนั้นในเวลากาละและเทศะตรงนั้นน่ะ มันไม่ควรนะนะ ผมคิดว่ามันไม่ควร กลับไปถูชูแผ่น ป้ายว่าแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับไม่แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองชูสามนิ้วแต่งตัวแบบนั้น น่าจะไม่งามนะ จริงๆแล้วผมว่าถ้าน้องจะต่อสู้ถ้าลูกหลานจะต่อสู้ ที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรืออะไรก็ใช้กระบวนการที่มันถูกต้องอย่างที่คนที่มีอารยะเขาทำกัน ต่อสู้ด้วยเหตุด้วยผล ถ้าอยากแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็เอาเลยครับพรรคการเมืองที่เป็นฝากฝากฝากฝังตัวเองประกาศชัดเจนนะครับว่าเข้าไปจะไปแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปแล้วจะไปยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เข้าไปแล้วจะไปปฏิรูปสถาบัน ประกาศเป็นนโยบายของพรรคไปเลย แล้วคุณก็เลือกสิ ถ้าเกิดว่า พรรคที่ประกาศอย่างนั้นได้สสไปนั่งในสภาเยอะ ก็ใช้กระบวนการทางรัฐสภาในการแก้ไข เอาเลยให้ชัดเจนไปเลย แต่ไม่ใช่ใช้วิธีการแบบนี้ เมื่อพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ณบริเวณนั้น กำลังยืนและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งชื่อก็บอกแล้วว่าสรรเสริญพระบารมี ก็คือการยกย่องเชิดชูในพระบารมีในพระคุณของ พระองค์ ระลึกถึง แล้วคุณเป็นใครไปยืนอยู่ข้างหลัง และไปทำแบบนั้นน่ะ เวลาคนเขาเห็นเขาไม่ได้ด่าแค่แค่แค่คุณสี่ห้าคนนะครับเขาด่าไปไกลกว่านั้นเขาตำหนิไปไกลกว่านั้น มันมีกรรมวิธีอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะที่คุณจะทำ คนที่เขายืน ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเขาก็ไม่ได้บังคับให้คุณต้องยืน เขาไม่ได้มายืนบังคับว่าคุณต้องไปรัก ต้องไปยกย่องไปเชิดชูเหมือนที่เขาคิดเขาไม่ได้มาบังคับความคิดของของเด็กๆพวกนั้นเลย ไม่มีใครมาละเมิด สิทธิของคุณเลย นะครับ แต่สิ่งที่กลุ่มนี้ทำต่างหากที่มันเข้าไป ทำร้ายจิตใจ ท่านอย่าลืมนะครับ ความเคารพรักความศรัทธา มันเป็น ความรู้สึกของปัจเจก ซึ่งเราจะต้องไม่ไปละเมิดของกันและกัน นะครับ เห็นแล้วผมผมรู้สึก ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจนะครับ พยายามใช้คำที่ที่ดีที่สุดคือไม่ค่อยสบายใจแต่ความจริงก็คือผมผมรู้สึกว่ามันไม่งามอะนะฮะไม่งาม รู้สึกว่าจริงๆแล้วผมอยากให้เด็กพวกนี้เขาเขาฉุกคิดอะแล้วก็ใช้กระบวนการต่อสู้ ที่ที่เป็นเหตุเป็นผล นะครับ แย้งแย้งก็ด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่มาทำแบบนี้ นะครับ ถ้าคุณจะบอกว่าเสรีภาพในการชูสามนิ้ว ถ้าคุณจะอ้างแบบนั้น แต่เสรีภาพที่คุณทำเนี่ยมันถูกกาลเทศะไหมล่ะมันเหมาะมันควรไหม นั่นแหละตรงนั้นมากกว่า เรื่องแบบนี้มันสอนกันยากนะ <laughs> ผมคิดถึงคำพูดของท่านชวนเลย ไอ้เรื่องความรู้เนี่ยสอนกันไม่ยากหรอกครับ แต่ไอ้เรื่องสำนึก เรื่องของจริยธรรม เรื่องของ ของมารยาทเนี่ยเออ สอนกันยากจริง เนี่ยสอนยาก นะครับ เพราะว่าเรื่องสำนึกเนี่ย มันต้องเกิดจากใจจริง ไอ้อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมเห็นคุณชูสามนิ้วเนี่ย ยืนชูสามนิ้วกันเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบคนเนี่ยถ้าผมเจอ ผมก็จะไม่เข้าไปด่าคุณหรอกว่าอยู่ใหญ่ชูสามนิ้วนะเพราะว่าเป็นเรื่องคุณคุณอยู่ในกลุ่มก้อนชูก็ชูไปผมก็ไปไกลๆผมก็ไม่ไม่ไปอยู่ด้วย ก็เรื่องของใครเรื่องของมัน นะครับ แล้วในขณะที่ คนที่มาในงานใน มากันต้องเยอะถ้านับจำนวนคนถ้าคุณจะมองว่าในแง่ของเอ่อจำนวนคนอะไรมากกว่ากัน ก็เห็นว่ามันแตกต่างมาก ก็ไม่ควรทำแบบนี้เลยนะนะผมคิดว่า และสิ่งที่เธอเธอทำเนี่ย มันอยู่ในโลกออนไลน์มันก็จะแชร์ไปเรื่อยๆ คุณอาจจะทำด้วยความสะใจด้วยความเท่ หรือหรืออยากจะมีตัวตนอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ย มันจะมันจะล่องลอยอยู่ในโซเชียลไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ แล้ว วันหนึ่ง เมื่อโตขึ้นมามากกว่านี้คิดอะไรได้มากกว่านี้ หรือจะต้องไปทำงานทำการอะไรมากกว่านี้เนี่ย ผมคิดว่า คนที่จะรับเข้าไปทำงานเนี่ย เขาก็ต้องทบทวนเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเขาจะไม่รับเขาคงไม่ใช่ไม่รับ ไม่รับเข้าทำงานเพราะไปชูสามนิ้วหรอกครับไม่ใช่ เขาไม่ได้ไม่รับเพราะว่าคุณไม่รัก สถาบันคงไม่ใช่ แต่มันไม่รับเพราะว่าโอ๊ยมันสะท้อนเห็นว่าเป็นคนที่ขาดความเข้าใจและความรู้ถึงกาลเทศะ ขาดความอดทนขาดความอดกลั้น แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยการทำงานว่าทำงานที่ไหนก็เถอะในโลกนี้เนี่ยมันต้องมีเรื่องความอดกลั้นอดทน มันต้องรู้กาลเทศะ ว่าตรงนั้นคืออะไร นะครับ เข้าโบสถ์ ต้องทำตัวเองอย่างไง ไปในงานบวชต้องทำอย่างไรไปในงานแต่งทำอย่างไรไปที่สระว่ายน้ำทำอย่างไร ไปที่ห้องน้ำทำอย่างไรไปที่ห้างสรรพสินค้าทำอย่างไร ไปที่สุสานทำอย่างไร ทุกที่มันล้วนแต่มี กาลเทศะเป็นตัวกำหนด คนเรามีเสรีภาพมีครับ แต่เสรีภาพนั้นมันก็ต้องมีเงื่อนไข อะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเสรีภาพทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออนาคีคืออนาธิปไตย การที่เสรีภาพอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้คนนั้นไม่มีเสรีภาพเพราะเสรีภาพของคนหนึ่งมันจะไปซ้อนทับกับเสรีภาพของคนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ เราจะมีเสรีภาพได้เต็มที่ ไม่ได้การที่เราจะอยู่ได้และมีเสรีภาพได้มากที่สุดต้องอยู่บนพื้นฐานที่เราต้องจำกัดเสรีภาพของเราเพื่อให้เกิดเสรีภาพให้มากที่สุด ฟังแล้วอาจจะสับสน ก็คือเราจะต้องไม่เราต้องมีเสรีภาพบนพื้นฐานที่ไม่ไปละเมิดเสรีภาพคนอื่นเขานั่นแหละ คงไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดปรัชญากันมากเนาะ เอาเป็นว่า เออ ค่อยๆคิดและอย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะมันไม่ดีหรอกนะครับ นะ มันรู้สึก ไม่ได้ทำให้พวกเพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้คนไปเห็นด้วย กับฝากฝั่งนู้นมากขึ้นแต่ทำให้คนรู้สึกว่าเออทำไมคิดได้แค่นี้ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนะโอเค อ่ะโอเคนะครับวันนี้ ผมเดินทางไปกับ ทีมงานของอาจารย์จากแฟนคลับนะครับไปมอบ ถุงห่วงใยนะครับถุงห่วงใยก็ไปมอบวันนี้ไปมอบให้กับพี่น้องที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับที่วินสถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับก็มีผู้ที่ทำอาชีพขับขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่ที่นั่นก็รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดเศรษฐกิจ เมื่อเรามอบที่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปมอบที่วินที่ตลาดร่วมใจอีกที่หนึ่งนี่นี่มีพอดีกระเป๋าอยู่ในมือผมเองก็กระเป๋าเนี่ยใส่ไปกระเป๋า กระเป๋าเขียนว่าอาจารย์จักรแฟนคลับนะเราจะก้าวไปด้วยกันแล้วก็บอกว่า Facebook อาจารย์จักรพันชูเพชรอันนี้ก็ทำกระเป๋าขึ้นมาแล้วในกระเป๋าก็บรรจุ ข้าวหอมมะลิอย่างดีหนึ่งถุง ปลากระป๋องหนึ่งแพ็คสิบกระป๋อง บะหมี่สำเร็จรูป หนึ่งแพ็คสิบซอง นม นมกล่องหนึ่งแพ็คหกกล่อง วุ้นเส้นหนึ่งแพ็ค ห้าถุง นะครับ เอ่อมอบให้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสะพานบุญนะครับที่ทุกท่านช่วยสนับสนุนโครงการของเรานะครับส่วนวันนี้ก็มอบไปเรียบร้อยละแล้วก็ได้มอบพอดีมี คุณพี่นงเยานะครับปั่นสำล้ออยู่ <laughs> ก็เข้ามาขอนะเพราะว่าท่านบอกว่าเป็นสำล้อที่ปั่นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีวินจอดแถวนั้นแหละก็เดือดร้อนก็เลยมอบให้พี่นงเยาไปด้วยนะครับนะ ก็ถือเป็นคนในครอบครัวกัน ส่วนพรุ่งนี้นะครับ สิบนาฬิกาผมจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองพรุ่งนี้ก็จะไปบรรยายให้กำลังใจกับพี่น้องอสมนะฮะที่ ท่าทองเขตตำบลท่าทองนะครับ อีกประมาณ ที่นั่นมีอสมทั้งหมดเนี่ยเกือบสามร้อยท่านนะครับก็จะนำเอาหน้ากากอนามัยเอาเจลสเปรย์ สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับไปมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในโครงการของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ดาวมาวันนี้ได้มาห้าสิบดวงนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดาวทุกดวงที่ท่านให้มานะครับผมก็เพิ่งจะทราบครับตอนหลัง ว่าดาวพวกนี้จะกลายเป็นเงินนะครับได้ก็ขอบอกนะครับว่าดาวทุกดวงที่มาเป็นเงินก็จะเข้ามาสู่โครงการ เราจะก้าวไปด้วยกันคือโครงการที่เอานำของไปแจกแบบนี้นะครับก็จะเอาเข้าทั้งหมดเลยนะครับได้มาเท่าไหร่ก็จะเอาเข้าไปสู่ในโครงการนะครับขอบคุณทุกท่านที่ มอบกำลังใจให้มอบดาวให้แล้วก็แชร์ให้จันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยกันครับเราคนไทยด้วยกันนะครับรักกันห่วงใยกันให้กำลังใจกันนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ